นี่นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือผักกระสังนะครับผมซึ่งเกิดตามข้างทางนะฮะท่านผู้ชมหรือข้างรั้วบ้านแหล่งที่ชื้นๆนะครับผมก็จะพบเห็นได้นะครับ นี่เป็นสมุนไพรที่ดีและสรรพคุณก็ดีอีกด้วยนะและยังเป็นผักด้วยนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมผักกระสังนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ลักษณะต้นและรากของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยตอนนี้เกิดหลังบ้านผมเองนะฮะท่านผู้ชม ดูฮะรากของเขานะครับเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม นี่ฮะ จะเพาะปลูกก็ได้นะผม สรรพคุณดีมากๆท่านผู้ชมและก็อย่าถางทิ้งเด็ดขาดนะท่านผู้ชมต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะนี่เม็ดของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนี่ สุดยอดมากฮะ ดูครับลักษณะใบของเขาหลายคนก็เคยเห็นกันนะครับผมลักษณะ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ตัวนี้เกิดบนกระถาง ต้นไม้ ต้นนี้นะท่านผู้ชมนี่เลย นี่ฮะ ท่านี้ก็เกิดเยอะอยู่นะท่านผู้ชม นี่ฮะ โอเค โอเคครับสรรพคุณของผักกระสังนะครับผมใช้ส่วนใบนะครับ ใบของผักกระสังเอามาคั้นเอาน้ำใช้ดื่มเป็นยาแก้ปวดท้องหรือใช้ใบของเขานำมาตำให้ละเอียดนำมาพอกที่หน้าผากจะช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้หรือกินนะครับจะช่วยแก้อาการไข้ แก้อักเสบได้อีกด้วยนะหรือใบของเขาใช้ตำ พอกแผลสดนะครับและฝีหรือคั้นเอาน้ำทา แผลที่เป็นหนองนะครับก็จะช่วยรักษาได้อีกเช่นเดียวกันนะครับหรือน้ำจากใบของผักกระสังครับยังสามารถ ทารักษาสิวทำให้สิวยุบได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับผม ส่วนประโยชน์ของผักกระสังนะครับผมใช้ทำสบู่นะครับผม ทำสบู่ทาหน้านะจะทำให้หน้าใสไร้สิวนะครับผมและยังสามารถนำมาทำเป็นยาสระผมทำให้ผมนุ่มป้องกันผมร่วงและต้านเชื้อราและแบคทีเรียได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือสรรพคุณของ ผักกระสังแบบคร่าวๆนะท่านผู้ชมของดีอย่างนี้ควรหาติดบ้านไว้นะครับหรือจะปลูกไว้นะครับก็จะดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพบได้ตามข้างทางนะครับและข้างบ้านทั่วไปเลยนะลักษณะต้นเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ยังเป็นผักก็สามารถนำมาลวกจิ้มน้ำพริกกินได้นะครับผมอร่อยมากนะครับ แต่สำหรับคนที่ ไม่แพ้ผักฉุนนะฮะท่านผู้ชม ใครที่กินผักฉุนๆไม่ได้ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับผม ซึ่งตัวนี้มีกลิ่นที่ฉุนพอสมควรนะครับ